ผู้หญิงคนนี้นางติดเกาะร้างยาวนาน สิบห้า ปีแบบไม่มีน้ำไม่มีอาหาร แต่นางสามารถรอดชีวิตมาได้ เรื่องราวของผู้หญิงคนนี้มันเริ่มต้นจากที่นางอยู่กับพ่อที่บ้านสองคนเว้ย และอีพ่อเนี่ยมันติดเหล้าหนักมากชอบทำร้ายร่างกายนาง จนนางเริ่มทนไม่ไหวแล้วที่นี้นางเนี่ยมีความฝันที่จะเป็นนักร้อง แล้วนางก็มีไอดอลที่แบบร้องเพลงเพราะมากๆ ทีนี้นางมีการอัดคลิปร้องเพลงของตัวเองเนี่ยส่งไปให้ไอดอลของตัวเอง ซึ่งนางเป็นคนที่มีพรสวรรค์มากๆ เพราะนางสามารถร้องเพลงได้เหมือนนักร้องต้นฉบับแบบเกือบเป๊ะ คือมันดีมากจนทำให้นางผ่านการออดิชั่น ทีนี้หลังจากผ่านการออดิชั่นค่ะทุกคนมันจะต้องเข้าไปฝึกก่อน แล้วก็มีการนัดคุยกับต้นสังกัด ซึ่งนางก็ตัดสินใจว่าโอกาสนี้แหละนางจะหนีจากพ่อใจร้ายสักทีหนึ่ง ทีนี้ค่ะทุกคนตอนนั้นนางนั่งเรือคิดที่จะหนีพ่อของตัวเอง และอีพ่อใจร้ายตามมาเจอนางซะก่อน ตามขึ้นมาถึงบนเรือทำให้ทั้งคู่ค่ะ เกิดการต่อสู้กัน แล้วทั้งคู่ก็พลัดน้ำค่ะ พ่อของนางหายสาบสูญไปเลยส่วนนางมาติดอยู่ที่เกาะแห่งนี้ หลังจากที่พ่อนางหายสาบสูญไปแล้วนางต้องติดอยู่ในเกาะคนเดียวตอนนั้นค่ะ นางก็เริ่มที่จะหาทางเอาตัวรอด นางใช้ชีวิตด้วยการแบบดำน้ำเอาปลามากินกรองน้ำถ้าโชคดีหน่อยบางวันก็จะมีพวกน้ำพวกอาหารของพวกชาวประมงที่เขาทิ้งเนี่ยลอยมา นางใช้ชีวิตแบบนั้นเหงาเหงาๆคนเดียวอย่างกับ castaway อยู่ในเกาะร้างยาวนานถึง สิบห้า ปี คิดดูนะจากนางเป็นวัยรุ่นออๆจนนางเริ่มอายุ สามสิบ แล้วในที่สุดเว้ยทุกคนปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นมีคนไปเจอนางที่เกาะ คือเขาเป็นอาสาสมัครที่มาเก็บขยะที่เกาะแล้วก็ได้เจอเข้ากับนาง แล้วนางก็ได้ออกมาจากเกาะได้เว้ย แต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหม นางติดอยู่บนเกาะ สิบห้า ปี ซึ่งโลกภายนอกมันแทบจะเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดแล้ว แถมไม่มีที่ไปด้วยพ่อก็เหมือนจะตุเย่ไปแล้ว จะกลับไปสมัครออดิชั่นร้องเพลงก็คงจะไม่ได้เพราะตอนนี้นางอายุเลข สาม เข้าไปแล้วด้วย ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเรื่องราวของนางจะเป็นยังไงต่อ Castaway Diva มีซับไทยหาดูได้ใน Netflix แต่ใครดูแล้วบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์ให้อ่านหน่อยนะ